เดินครับถึงตัวต้องพยายามต้องให้ถึงแหม่แลกศอกกันไปทีครับโอ้โห แม่นักชกไทยเราเล่น แยกอ้าว เฮ้ยได้เลือดครับได้เลือดสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ ลำนารายณ์ ในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานของซุปเปอร์บอยลูกพระบาทไกลหนึ่งไฟครับที่ถือว่ายากไม่ใช่เล่นเลยนะครับเพราะว่าดองแก้วดานักมวยเขมรตัวจี๊ดในเวลานั้นครับกำลังสดเลยทีเดียวติดตามรับชมกันครับซุปเปอร์บอยจะหยุดความพิ้วของมวยเขมรได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มาที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันสิบแปด ครับหรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับนั่นก็คือซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับเจอกับดองแก้วดานักมวยชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับ ชกในพิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมกำหนด สามยกครับ รายการนี้มีขึ้นที่กัมพูชานะครับแหมคนดูนี่ เต็มสนามครับ รายการนี้มีขึ้นเมื่อราวๆ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ ถ้าดูสนามมวยแล้วอาจจะคล้ายๆ แหมใกล้เคียงกับช่องเจ็ดนะครับ นักชกไทยเรามุมน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับไฟนี้ใช้ชื่อว่าอารัมบอยนะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับอายุยี่สิบห้าปี ดองแก้วดาก็จะเล็กกว่าครับ หนึ่งร้อย แปดเซนติเมตรครับอายุยี่สิบสามปีอ่อนกว่าด้วยมาจังหวะนี้ครับเห็นด้วยหมัดขวาครับ เดินครับ ซุปเปอร์บอยนี่พวกสายบู๊อยู่แล้วครับสายลุยอยู่แล้วครับ ขยับค่อยๆเดินเข้าหาครับซุปเปอร์บอยค่อยๆกดดันอย่างต่อเนื่องครับ ลองนี้แหมจังหวะนี้ครับเอาคืนด้วยแข้งขวามันครับขวาอีกทีครับ ขยับแหมชิงจังหวะต่อยหนึ่งสองครับแก้วดาคล้องรัดแหมคล้องนี่มันแหมมวยเข่าเข่านี่มันอาวุธถนัดพวกลูกขวาเสียบไปทีครับ แหมก่อนนะก็โดนไปแล้วหนึ่งทีครับ ขยับเข้าหาครับตบฮุก แหมก็ยังไม่โดนครับ จังหวะอูจังหวะนี้ครับสับศอกซ้ายครับแก้วดา ค่อยเดินเข้าหาครับ ตัวบอย โยกยังหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับ ใส่ขาครับ แต่จะเข้าถึงตัวนี่ไม่ง่ายเหมือนกันครับโอ้ยแม่ศอกนี่ มาทันทีเลยครับ จังหวะแกเข้าทำนี่ไวกว่าทางด้านของนักชกไทยครับชิงจังหวะออกก่อนชิงจังหวะทำก่อนทุกทีครับ จะเตะขาดอกนี้ก็หลุดไปครับ ยังต้องเดินต่อไปครับนักชกไทย ต้องหาจังหวะเขาทำอยู่ครับ พอเตะไปปุ๊บกดว่าแม่ กัดสปริงตัวกระฉีกตัวหนีไปครับแล้วก็นี่ครับพอมีจังหวะก็ยิงหนึ่งสองแก้วดา ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับสำหรับซุปเปอร์บอยครับ ตับอีกทีครับแม่ชิงจังหวะออกตลอดเลยครับ ก็ยังต้องหาจังหวะทำต่ออ่ามีมีแม่ต้องใช้จิตวิทยาครับมีการเรียกให้ทางแก้วดานี่เดินบ้างเดินหน่อย อ่ะหมดยกแรกครับยกที่สองต่อเนื่องกันเลยครับ ยังเดินเหมือนเดิมครับนักชกไทย แฟนมวยชอบแซวว่านักมวยไทยนี่เป็นพวกมวยลันนะครับมวยครับพวกแฟนมวยเขมรนะครับชอบแซวว่าเป็นมวยลันครับแต่คู่นี้นี่ <laughs> ดูเหมือนว่าแก้วดาจะเป็นฝ่ายลันบ้างครับ ก็ธรรมดาครับมวยก็ต้องมีเดินมีเดินบ้างมีถอยบ้างก็ธรรมดาครับอ่ะต่อยหนึ่งสอง หมัดขวาหลังนี่ออกได้ รุนแรงดีเหมือนกันครับสำหรับแก้วดา เดินครับยังกดดันครับ ไปขาครับแหมจะเข้ามา พอมีระยะปุ๊บนี่แก้วดาชิงออกก่อนแทบจะทุกครั้งครับนะครับยิงครับขวาหลังเอ้ามาศอกด้วยครับ หลายดอกนะครับ ทั้งหมัดขวาศอกขวาครับ กันเร็วกว่าครับจังหวะนี้โอ้ยแม่เล่นท่าไม้ตายครับเออ โอ้โห เรียกว่าม้าดีกระโดกโชว์ไปเลยครับแม่เป็นท่ามาจาก ทางด้านของแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ นักมวยไทยเราเอามาใช้บ้างครับ ขยับเข้าหาครับ เดินครับ ตัวบอยยังเดินครับ ยิงออกมาตลอดครับหมัดขวาของแก้วดาครับนี่ครับตั้งนิ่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 งเออนี่ครับโอ้โหจะพยายามจะฟันศอกซ้าย ยังเดินครับยังต้องเดินต่อครับต้องกดดันอย่างต่อเนื่องครับ คือบางทีอาจจะต้องตัดสินใจในการที่จะบวกไปเลยแลกไปเลยครับ รีรีรอแบบนี้นี่จังหวะไปหรอกโอ้นี่ครับแม่เขาบิดเกือบล้มครับแล้วก็เสียบเข่าอีกทีครับนี่ครับ หมัดขวาอีกทีครับโอ้จังหวะดีกว่าเยอะครับก็ต้องบอกว่าต้องยอมรับนะครับว่านักมวยเขมรรายนี้ครับแก้วดานี่ สองยกที่ผ่านมาก็ แม่ดูเหนือกว่า ดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับนี่ครับมาฟันศอกอีกครับ ต้องเดินต่อไปครับกระแทกยับไป แม่ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมแล้วครับตอนนี้ พยายามจะบวกครับแม่เริ่มบวกได้มั้งครับเริ่มบวกได้มั้งครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วสาดแข้งคืนครับ ติดเชือกติดเชือกแล้วว่าไง ไอ้ชิงจังหวะยิงหมัดขวาก่อนครับศอกขวามาอีกทีครับต้องเดินครับต้องลุยแล้วครับตอนนี้ ขวางขวางดันหน้าดัน แม่ดันแล้วโอ้ ดันแล้วทางด้านของแก้วดาก็ยังดูได้เปรียบนะครับ แฟนๆมวยเขมรครับเข้ามาชมเรียกว่าแน่นทั้งเวทีครับเพราะแก้วดาเนี่ยถือว่าเป็นสตาร์ของเขาเลย ขยับเข้าหาครับนักชกไทย แม่ยังไม่มีจังหวะยังไม่ยังไม่โดนเลยเออแก้วดานี่มันยังไม่โดนอ่ะมียิ้มน้อยๆครับแก้วดา ไต่ขาครับไต่ขาก่อนแม่มีท้าให้ไต่ครับแล้วก็สับศอกมา โยกขยับเข้าหาครับนี่ครับศอกโอ้สุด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 ครับสุดเอามาอีกทีครับมาเป็นชุดครับมาอย่าอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นโอ้โห อย่าเห็นครับบิดล้มไหมครับนี่ครับโอ้โห ไม่น่าไปยิ้มอ่อนใส่เขาเลยครับแก้วดาโอ้โห ซุปเปอร์บอยนี่ก็มาเป็นชุดจริงๆครับเริ่มมั่นใจแล้วครับนักชกไทยตบฮุกอีกทีครับพยายามจะสวนด้วยศอกนะครับแก้วดา หมดยกที่สองครับแม่ยกหน้านี่สงสัยจะต้อง เดือดกว่านี้อย่างแน่นอนครับ ยังเดินเหมือนเดิมครับนักชกไทยซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับอารามบอย พยายามจะเน้นไปที่การเจาะยางครับให้ซุปเปอร์บอย ขยับได้ช้าเคลื่อนไหวได้ช้าครับ โยกหาจังหวะครับ แหลกแยบกันอยู่ครับอ่านี่ครับชิงจังหวะหนึ่งสองยิงไปก่อนครับแล้วฟันศอกซ้ายเหมือนครับมายังรับอยู่ครับต้นยกยังรับอยู่ครับเพราะว่าเป็นต้นน้ำครับ แม่ต้องเริ่มเร่งเครื่องแล้วครับ ไต่เจาะยางอีกทีครับแม่ออกแนวทรงชกยากครับสับศอกทีสับอีกทีครับ จะสับอีกทีครับแม่จะจะสับศอกสามดอกซ้อนๆครับน่าสาบจริงๆครับแก้วดา เดินครับถึงตัวต้องพยายามต้องให้ถึงซับแม่ลากศอกกันไปทีครับโอ้โห นักชกไทยเราเล่น อ้าว เฮ้ยได้เลือดครับได้เลือด อ้าวปากฉีกครับ โอ้โห แลกศอกไปเมื่อสักครู่ครับแหมเราก็เห็นว่าทางด้านของซุปเปอร์บอยครับแยกเขี้ยวก็น่าจะโดนเหมือนกันครับโอ้นี่ครับปากฉีกครับโอ้แล้วกระดาษเช็ดชู่เช็ดเอาเอา ไหวไหมนี่ โอ้ต้องปรึกษากับ ทีมงานเลยครับ แม่แต่ดูเหมือน กรรมการจะแม่จะจะวิตกแทนครับแม่เอาไงครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับ เป็นจังหวะบวกศอกครับปากโอ้โหศอกของนักชกไทยถึงก่อนครับ โอ้ฟันศอกซ้ายครับถึงก่อนครับซูเปอร์บอยแม่น่าจะรอจังหวะนี้มานานครับคือเป็นจังหวะที่ทาง แก้วดาเนี่ย จะสับศอกครับก็ทิ้งก่อนเลยครับ โอ้แล้วปรากฏว่าถึงก่อนเข้าก่อนด้วยครับ เรียบร้อยครับฉีกครับฉีก ฉีกครับพร้อมเลือดสดๆทะลักครับเรียบร้อยครับ ถ้าทรงนี้นี่ยุติการชกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ศอกเดียวก็เสียวได้ครับสองยกที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแม่ไล่หาตัวทางด้านแก้วดาแทบไม่เจอครับซูเปอร์บอยนี่ครับฟันแล้วมันถึงก่อนเลยครับ โอ้โห แก้วดาครับ แม่บางทีครับเกมทั้งเกมมันเปลี่ยนเสิร์ฟด้วยอาวุธเพียงดอกเดียวครับอ่าอย่างไฟนี้ครับ แม่ศอกซ้ายของนักชกไทยครับแม่ฟันเป็นร้อยครับ ไม่ระคายผิวครับพอโดนบ้างนี่โอ้โหปากฉีกครับฉีกเลยครับแก้วดา แม่แต่ก็ต้องยอมรับครับว่านักชกเขมรนักชกกัมพูชารายนี้นี่ฝีมือพอตัวเลยทีเดียวนะครับ นักชกไทยครับซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับหรืออารามบอยครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของดองแก้วดานักชกกัมพูชาไปในยกที่สามครับ รับชมจบเรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ